เฮ้ยโยสวัสดีครับผมบอสครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Big Boss Official ครับ จริงๆแล้วช่วงนี้ว่าจะพักเรื่องของการ reaction เพลงเกี่ยวกับ การด่าลุงนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ ก็ไม่ไหวที่จะมีคนส่ง เพลงมาให้ผม reaction นะครับ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า นายกโควิดครับ ของ ซี พี สมิงครับ feat กับแรปอีสานนะครับ แล้วก็ โยชิสามร้อย จะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
นายกโควิด คนละเข็มมันเลยมาตูมานายกโควิด คนละเข็มมันเลยมาตูมานายกโค วิด
นายกโควิด
คนละเข็มมันเลยมาตูมานายกโค วิดนายกโควิด
กูเป็นเสื
อ่าฮะ
อที่ไม่กลัวไฟ กูเป็นคนที่ไม่กลัวตาย บอกตรงๆเราไม่กลัวนาย กูลูกปู่เจ้าสมิงพราย
คนละเข็มมาเลยมาตูมาซึ่งในว่ากับกูเลยเป้ามาทำมันนั่นเข้ามาคนละเข็มมาคนละรูอันนี้ที่ไหนว่ากระจอกเข้ามาสักเข็มมาเลยมาดูไม่ได้บอกเลยว่าไม่ดีแต่อย่ามาทำเป็นโลกการ์ตูนเดี๋ยวก็ยิงกับบาลเลยคนละทีที่กันแล้วแต่ก็รัฐมนตรีทักคณะไปตีกะหรี่พวกกูระวังกันดีป้องกันทุกกรณีทั้งปฏิพีแต่บารมีอบจะมามาเรื่อยๆไหลอย่างกับเป็นน้ำมันจระบีคนเป็นเดือดเป็นร้อนมาทำให้ตัวมึงเสือกมาย้อนนักข่าวเลยด่าพ่อแม่พี่น้องก็อยากไปช้อนน้ำมาแล้วทุกเดือนคอนสภาไม่เคยมาถามมาไถ่คดีที่เขามาฟ้องอะไรก็มอบอะไรก็มอบไปแล้วเข้ามาพวกมึงไม่ใช่พวกกำแพงรถสนามมึงเอาภาษีพวกกูมาตั้งกับผู้ที่เข้ามาเดินอยู่บนสะพานดีๆมึงเอามาแก้แล้วพวกกูถามอะไรป้องกันชายแดนมึงจะไปเอามามั่งก็มีแต่พวกกะหรี่กับโคโยตี้ที่มึงไปเอามาซ้ำยักยอกรับมอบสักทอดไม่ผิดสักข้อแค่บอกรักพ่อสลิมรักชอบแต่กูฟักก็พวกกูคับข้องลักลอบสั่งผงซักฟอกมันคือแป้ง
โอ้ โอ้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นั่งลงไอ้นักโทษ
ไม่ไม่ไม่
เฮียกันทั้งโคตร
ไล่ไล่ไล่
เหี้ยตาโคตร
พวกกูมาแล้วเว้ย
ไปไปไป
ให้นักโทษออกมาเอาตูไปขังแทนไม่เลียตีนเสียเดี๋ยวมึงลงถังแดงคอร์รัปชันไม่ผันแปรกะลาในฝันแลนน้ำมันขยันแพงเพื่อนบ้านอย่าขำแรงยอดนี่สยามแซงกินข้าวขยำแกงไม่มีอาหารแชร์ไม่เห็นสวรรค์แปรในทุนในผังแปลนมีแค่สองสามแบรนด์เจ้านายขยันแทงเขาติดแต่หนังแคม
กูเป็นเสื
โอ้ย
อ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย พี่เขาหายใจทางไหนวะ
ที่ไม่กลัวไฟ
อ่า
กูเป็นคนที่ไม่กลัวตาย บอกตรงๆเราไม่กลัวนาย กูลูกปู่เจ้า
เฮ้ย ย่า
แบบ
สมิง
ย่า
อีสาน
พราย
มึงบ่ต้องมาว่าบ่ต้องมาถามกูบ่ต้องการบ่มาตรฐานลูกอิสระได้ตกกระบามันน่ารำคาญมึงมันเสร็จสวัสดิ์ที่เกะกะละล้านเจ็ดปีที่ผ่านมาบักซาสัวสันดานเรือดำน้ำมึงซื้อมาเฮ็ดหยังยากเทิงรถถังสิเอาไปยิ่งไผยากหัวสมองมันคิดได้จังใดมึงกินข้าวหรือว่ามึงกินขี้ยะกูนี่บ่ต้องการผู้ใดสิบ่จะได้กระสร้างโลกสู่ไอ้ควยไปให้แม่มึงไปชูหางเจ็ดปีที่ผ่านมากูบอกเลยว่าอายหมาซาสัวลูกอีฮักจักกูสิดามันจะได้น้ำตัวกูเลี้ยงปลามีแตหมาคิดได้ขายพืชเอากำไรให้พ่อมึงพาเฮ็ดยุคนี้และยุคไหนก็บันไลกันหมดสมิงลินมากูแดกแม่งให้หมดจะให้กูไปรักลุงกูแดกขี้ดีกว่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นพนันกันเลยดีกว่าด่ามากูสวนกลับแล้วกูจะสับแม่มึงฟังบ่ได้ก็ปิดไปให้มึงไปอมควยลุงห้าหกเจ็ดปีพอที่ไอ้เหี้ยลุงแดกกันจะพุงกะละวาหวานนะคุณนั่งสวดภาวนาให้ลุงตายทุกวันใครได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รวยทุกคน
อ่า อ่า อืม อ๋อ
อยากมีคาถาอาคมจะเสกผีปอบไปแดกลุง
อ๋อสักเสกพี่ปอบด้วย
ก็ขอให้รวยทุกวัน
สายมูเหรอเนี่ย
ก็ขอให้รวยทุกคน
อ๋อสาธุ
เย้
กูเป็นเสือที่ไม่กลัวไฟ กูเป็นคนที่ไม่กลัวตาย บอกตรงๆเราไม่กลัวนาย กูลูกปู่เจ้าสมิงพราย
โยชิ
แรปเร็วไปเดี๋ยวลุงไม่เข้าใจก็เลยจัดให้ช้าๆกันแล้วกันนโยบายขายฝันอยากขับจนตัวโยก
ชอบเสื้อ
อยากเดินให้ทันโลกแต่ตามโลกมันไม่เคยทันรัฐบาลอาจจะพวกแต่พ้องผลประโยชน์อำนาจได้แค่ญาติกับพี่น้องขณะที่พวกกูส่งเสียงและเรียกร้องให้พวกที่ชอบเรียนแต่ไม่มีสมองอาวุธพวกมึงขยันจองในประเทศที่มันกำลังถอยลงคลองประชาชนพวกมึงไม่เคยมองเพราะพวกมึงสนแต่ยศฐานและเงินทองมึงควรออกไปเจ้าโควิดตัวร้ายมึงอยู่มานานเกินจนประเทศมันชิบหายบริหารโคตรห่วยถ้าแม่งยังมากง่ายไม่ไหวก็อย่าฝืนก่อนที่มันจะสายโควิดทำไมถึงอยู่นานหรือเป็นส่วนหนึ่งในแผนการเท่าที่เห็นพวกมึงมันช้านานมึงห่วงตำแหน่งเก้าอี้เป็นสันดานแล้วโลกเฮียนี่ทำไมถึงอยู่นานหิรือเป็นส่วนหนึ่งในแผนการเท่าที่เห็นพวกมึงมันช้านานมึงห่วงตำแหน่งเก้าอี้เป็นสันดานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดให้คนโง่นำทางกับพังดีแม่เย็ดโกงแม่งทุกทางจนกลายเป็นสูตรสำเร็จมีแต่พวกดากด้านเห็นแล้วน่าสมเพชโควิดเมื่อไหร่จะหายไปก็ไม่รู้ต้องรออีกนานเท่าไรที่แน่ๆยังอยู่ไม่หายไปคือผู้นำหน้าโง่ที่โคตรจะจังไรไง
อืม เออ โอ้ เอาด ฟังดิแม่เย็ด
กูเป็นเสือ
เฮีย
เหี้ย
ที่ไม่กลัวไฟ กูเป็นคนที่ไม่กลัวตาย บอกตรงๆเราไม่กลัวนาย กูลูกปู่เจ้าสมิงพราย
นายกโควิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโควิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโควิด คนละเข็มมันเลยมาตู่มานายกโค
คนละเข็มได้ไหมถูกไหม
วิดนายกโควิด
เดือดเดี๋ยวเราไป recap กันครับ โอเคครับเรามาเริ่ม recap กันเลยนะครับ ท่อนแรกเป็น ซี พี สมิงนะครับ คนละเข็มมาเลยมาตู่มาซิโนแวคกับกู เลยป้อมมาธรรมนัสเข้ามา คนละเข็มเข้ามาคนละรู อนุทินหน่อยว่ากระจอกเข้ามาสักเข็มมาเร็วมาดู ไม่ได้บอก เลยว่าไม่ดีแต่อย่ามาทำเป็นโลกการ์ตูน เออ เหมือนมีคนบอกว่าโรคนี้โรคโควิดนี่เป็นโรคเอ่อ โรคหวัดมองให้มันเป็นโรคหวัดโรคหนึ่งนะครับใช้ชีวิตปกตินะครับ ครับ หวัด หวัด เดี๋ยวกูยิงกระบาลเลยคนละทีที่กาดแล้วแต่ก็รัฐมนตรีทั้งทั้งคณะไปตีกะหรี่อุ้ยแรง พวกกูระวังกันดีป้องกันทุกกรณีทั้งปัตตภีบารมีอโปจมะมันลื่นและไหล ยังกัดน้ำมันจารบีอโปจมะอโปจมะอโปจมะคืออะไรครับทุกคน ใครเข้าใจความหมายของอโปจมะ คอมเมนต์บอกผมด้านล่างคลิปนี้ทีนะครับอโปจมะคืออะไรวะ คนเป็นเดือดเป็นร้อนมาถามไอ้ตู่มันเสือกมาย้อนนักข่าวด่าพ่อแม่และน้องกูอยากไปช้อนหน้ามันและทุบด้วยค้อนสภาไม่เคยมาถามมาไถ่คดีที่เขามาฟ้องอะไรก็ม็อบอะไรก็ม็อบไวรัสเข้ามาเพราะมึงไม่ใช่เพราะม็อบ เออ เป็นอะไรอะเวลาเขาถามอะพูดดีๆไม่เป็นเนาะ คนเป็นผู้นำคนอะพูดจาให้มันดีๆหน่อยครับ อะไรก็ม็อบอะไรก็ม็อบ ไวรัสเข้ามาเพราะมึงไม่ใช่เพราะม็อบ อืม รับเก่ง วี ไอ พี รับเก่งรับเข้ามาเก่งทั้งๆที่รู้ว่ามันก็ไม่สมควรที่จะรับใครเข้ามาตอนนี้ปะ คิดอะไรอยู่ กำแพงลวดหนามมึงเอาภาษีพวกกูมาตั้งกับผู้ที่เขามาเดินอยู่บนสะพานดีๆมึงเอามากั้นและพวกกูถามเมื่อไหร่ ป้องกันชายแดนมึงจะไปเอามาบ้างก็มีแต่พวกกะหรี่กับโคโยตี้ ที่มึงไปเอามาซ้ำ ไปกันต่อดีกว่า ยักยอกรับมอบซักทอดไม่ผิดสักข้อแค่บอกรักพ่อสลิมรักชอบกูบอกฟักออฟพวกกูคับข้อง ลักลอบสั่งผงซักฟอก มันคือแป้งใช่ใช่ใช่นั่งลงไอ้นักโทษไม่ไม่ไม่ เฮี้ยกันทั้งโคตรไล่ไล่ไล่พวกกูมาละโว้ยไปไปไป เออไล่แค่ไหนก็ไม่ไปสักทีนึง หรือจะอยู่ทำไม บริหารไม่ดีบริหารไม่เป็นบริหารไม่ได้เศรษฐกิจพังยับ บ่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ เฮ้ย ให้นักโทษออกมาเอาตู่ไปขังแทนไม่เลียตีนเสียเดี๋ยวพวกมึงลงถังแดงคอร์รัปชันไม่ผันแปร กะลาในฝันแลนน้ำมันขยันแพงเพื่อนบ้านอย่าขำแรงเพื่อนบ้านอย่าขำแรงนะครับ ยอดหนี้สยามแซงกินข้าวขยำแกงไม่มีอาหารแชร์ไม่เห็นสวรรค์แฟนนายทุนในผังแปลน มีแค่สองสามแบรนด์เจ้านายขยันแทงเขาติดแต่หนังแคม เออผมว่าเราข้ามท่อนนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ ครับผมต่อไปเป็นท่อนของแรปอีสานนะครับ มึงบ่ต้องมาเว้าบ่ต้องมาถาม กูบ่ต้องการบ่มาตรฐานลูกอีสันดานเดี๋ยวตบกับบาลมันน่ารำคาญ มึงมันเศษสวะที่เกะกะระรานเจ็ดปีที่ผ่านมาสาดซัวบักสันดาน เออเจ็ดปีแล้ว สาดซัวบักสันดานหมาเอ้ย ข <laughs> อโทษทีครับ พอดีผม เป็นคนอีสานนะครับ สำเนียงแล้วก็ การอ่านก็จะคล่องนิดนึงนะครับ เรือดำน้ำมึงซื้อมาเฮ็ดหยัง เทิงรถถังมึงสิเอาไปยิงไผ หัวสมองมึงคิดได้จั่งใด มึงกินข้าวหรือมึงกินขี้ กูนี่บ่ต้องการไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง โลกสวยเอาควยไป ให้แม่มึงไปชูหาง เจ็ดปีที่ผ่านมา กูบอกเลยว่า อายหมา ซ่าซัวลูกอีห่า จักกูสิด่ามันจั่งใด ประมาณว่า เรือดำน้ำซื้อมาทำไม แล้วก็รถถังอีก ซื้อเอาไว้ไปยิงใคร สมองคิดได้ยังไง กินข้าวหรือกินขี้ นะครับ เอ่อ เจ็ดปีที่ผ่านมา บอกเลย บอกเลยว่าอายหมา เออ ชาติชั่ว ชาติชั่ว ลูก ลูกอีหา ลูกอีบ้า อะไรอีกอะ จักกูสิด่าจังไหน ไม่รู้ว่าจะด่ายังไง เออ ประมาณนี้ น้ำท่วมก็เลี้ยงปลา และมีแต่หมาที่คิดได้ ขายพืชเอากำไรให้พ่อมึงพาเฮ็ด ยุคนี้หรือยุคไหนก็บรรลัยกันหมด สมิงลินมากูจะแดกให้หมด จะให้กูรักลุง กูแดกขี้ดีกว่า เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น พนันกันเลยดีกว่า ด่ามากูสวนกลับ แล้วกูจะสับแม่มึง ฟังบ่ได้ก็ปิดไป ให้มึงไปอมควยลุง เออ ฟังไม่ได้ก็ปิดไปให้มึงไปอมควยลุง อ่า ประมาณนั้น ห้าหกเจ็ดปีพอทีไอ้เหี้ยลุง แดกกันจนพุงกางระวังเบาหวานนะคุณ นั่งสวดภาวนาให้ลุงตายทุกวัน อ๋อ อันนี้ อันนี้ผมก็ภาวนาเหมือนกันครับ ใครได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รวยทุกคน อยากมีคาถาอาคมจะเสกผีปอบไปแดกลุง ก็ขอให้รวยทุกวัน ก็ขอให้รวยทุกคน อ๋อ คนอีสานมีความเชื่อเรื่อง เรื่องผีปอบนะครับ ผีปอบ น่าจะเป็นผี ผีประจำภาคของ ของคนอีสานนะครับ อืม ถ้ามีคาถาอาคมก็จะเสกผีปอบไปแดกลุง ครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ท่อนต่อไปเป็นของพี่โยชิสามร้อยนะครับ รับเร็วไปเดี๋ยวลุงไม่เข้าใจ ก็เลยจัดให้ช้าๆก็แล้วกัน นโยบายขายฝันอย่าขำจนตัวโกง อยากเดินให้ทันโลก แต่ตามโลกแม่งไม่เคยทัน เออ ก็จริง รัฐบาลเอาแต่พวกแต่พ้องผลประโยชน์อำนาจ ได้แค่ญาติกับพี่น้อง อืมโอ้โหโคตรโคตรจริงอ่ะ โคตรตรง ขนาดพวกกูส่งเสียงและเรียกร้อง ให้ไอ้พวกที่ชอบเลีย แต่ไม่มีสมอง ก็อำนาจอ่ะเนาะ ก็ ก็มีแต่คนอยากได้เนาะ ก็ ก็ ก็เลียเลียไปก็ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ อาวุธพวกมึงขยันจองในประเทศ ที่มันกำลังถอยลงคลอง ประชาชนพวกมึงไม่เคยมอง เพราะพวกมึงสนแต่ยศถาและเงินทอง เออ ใช้ไงหมดวะ ใช้ได้ทั้งชาติแล้วมั้ง ท่าน มึงควรออกไป ไอ้เจ้าโควิดร้าย มึงอยู่มานานเกิน จนประเทศมันชิบหาย บริหารโคตรห่วยแถมแม่งยังมักง่าย ไม่ไหวก็อย่าฝืน ก่อนที่มันจะสาย อืม ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ คนเขาด่าครึ่งค่อนประเทศไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอ ฮะ อืม กกหูสักทีดีไหมเนี่ย ออกแนวนักเลงเฉย โควิดทำไมถึงอยู่นาน หรือเป็นส่วนหนึ่งในแผนการ เท่าที่เห็นพวกมึงมาช้านาน มึงหวงตำแหน่งเก้าอี้เป็นสันดาน อืม และโลกเหี้ยนี่ทำไมถึงอยู่นาน หรือเป็นส่วนหนึ่งในแผนการ เท่าที่เห็นพวกมึงมาช้านาน มึงหวงตำแหน่งเก้าอี้เป็นสันดาน อืม ก็ ก็หวงตำแหน่งเก้าอี้เป็นสันดานจริงๆ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ให้คนโง่นำทางก็พังดีแม่เย็ด โกงแม่งทุกทางจนกลายเป็นสูตรสำเร็จ มีแต่พวกดักดานเห็นแล้วน่าสมเพช อืม เนาะ โกงกันเป็น เป็นขั้นบันไดเลยอะ เออ โกงกันเป็น เป็นสูตรสำเร็จ เออ โควิดเมื่อไหร่จะหายไป ก็ไม่รู้ต้องรออีกนานเท่าไหร่ ที่แน่ๆ ยังอยู่ไม่หายไป คือผู้นำหน้าโง่ที่โคตรจะจังไร ไอ้ เออ พอมานั่งรีแคป มานั่งอ่านเนื้อแล้ว มันก็ มันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะ คือบางทีตอนที่เราฟังอะ นั่งฟัง นั่ง นั่ง react อะ จะมีบางจังหวะที่ มัน ฟังไม่ทัน พอเรามานั่งอ่านแล้วจับใจความเงี้ย เออ เยี่ยม very good โอเคครับเพื่อนๆก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction เพลงนายกโควิดนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Big Boss Official ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผม react เพลงอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอถัดไป ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สวัสดีครับ